ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ 15 ค่ำเดือน 7 ตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน ซึ่งปีนี้วันวิสาขบูชานั้น ก็จะไม่ตรงกับเหมือนกับทุกปี ซึ่งโดยปกติเราเข้าใจว่าวันวิสาขบูชาก็คือวันเพ็ญเดือน 6 แต่ในปีนี้ด้วยว่ามีอธิกมาสก็คือมีเกินเดือนหนึ่ง เวลาเรานับเดือนตามจันทรคติ และโดยเฉพาะในประเทศไทยนั้นเรามีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเรามีจันทรคตินั้น เรามักจะนับหรือว่านักจะฉลองเทศกาลต่างๆในเดือนหลังแม้ว่าการเติมเดือนที่เกินมาปกติจะเติมที่เดือน 8 แต่ว่าเป็นประเพณีไทยที่จะฉลองกันในเดือนถัดมา เพราะฉะนั้นในปีนี้แม้ว่าจะเป็นมาฆบูชา วิสาขบูชา หรืออาสาฬบูชาเข้าพรรษาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะล่าไปกว่า 1 เดือน ซึ่งในต่างประเทศนั้น อย่างเช่นประเทศศรีลังกาพม่า หรือว่าประเทศอื่นๆที่ได้มีการฉลองกัน ก็ฉลองไปแล้วเมื่อวันเพ็ญเดือน 6 เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีพิเศษ และเป็นประเพณีปฏิบัติในประเทศไทย วันวิสาขบูชานั้นแน่นอนสำหรับหลายๆท่านที่มาเดินเวียนเทียนอยู่ณขณะนี้ที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ ก็ย่อมเป็นที่ทราบอยู่แล้วว่ามีความสำคัญต่อพุทธศาสนาอย่างไร มีความสำคัญต่อชาวพุทธอย่างไร แต่ว่าความสำคัญในเรื่องของวิสาขบูชานั้นอยากจะให้คิด อยากจะฝากท่านสาธุชนทั้งหลาย ตรึกตรองต่อไปอีกว่า ความจริงสิ่งที่เราทำอยู่นี้ เป็นในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่าบูชา ทำไมในรูปแบบของการบูชานี้ เรามักจะทำเสมือนว่าเรากำลังยกย่องพระพุทธเจ้า เรากำลังสรรเสริญพระพุทธเจ้า แต่ถ้าตามความเป็นจริงในตามหลักพระพุทธศาสนา เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าพระพุทธองค์นั้นไม่เคยให้ สานุศิษย์ของพระองค์นั้นสรรเสริญพระองค์แต่อย่างใด เพราะฉะนั้น บางครั้งคำว่าบูชาเองก็ต้องทำความเข้าใจเสียใหม่ว่าบูชาในที่นี้น่าจะหมายถึงอะไร แม้ว่าอากัปกิริยาของพวกเราในมือถือดอกไม้ธูปเทียน เดิน เวียนเทียนสามรอบประทักษิณก็จริงอยู่ แต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือในใจของเรามีอะไรในใจของเราคิดอะไรในขณะที่เดินเวียนเทียนนั้นเราทำอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าอาการของร่างกายนั้นเดินอยู่แต่ว่าจิตใจของเรานั้นก็คือไม่อยู่ในสิ่งที่ควรที่จะอยู่อาจจะไป คิดถึงสิ่งต่างๆที่ยังมาไม่ถึง หรือว่าอาจจะคิดถึงสิ่งต่างๆที่ เป็นมาแล้วในอดีต ก็ไม่ถือว่าเป็นการบูชาการบูชาที่แท้จริง ทางพระพุทธศาสนาก็คือการที่น้อมเข้ามาสู่จิตใจของตนเอง น้อมอะไรเข้ามาน้อมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้นบทกำกับที่เรามักจะสอนมาแต่โบราณอาจารย์ก็คือว่า เวลาเราเวียนเทียน นะครับ รอบแรกก็คือขอให้เรานั้นนึกถึงพุทธคุณ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะจำหรือว่าท่อง บทอิติปิโสภควาอาจจะได้ก็ขอให้ท่องกำกับบทอิติปิโสภควาไปเรื่อยๆนะครับมีพุทธคุณ9เพื่อที่จะไม่ให้จิตใจของเรานั้นวอกแวกไปในที่อื่นไม่ใช่ว่าไปชะลอไปดูว่า ของเขาธูปเปลี่ยนอย่างไรเทียนเปลี่ยนอย่างไรแต่ว่าให้กำกับ เอาพุทธคุณนั้นเป็นบทแรกหรือว่ารอบแรก เมื่อครบรอบที่หนึ่งแล้วขอให้พวกเรานั้นตั้งใจเริ่ม รอบที่สองด้วยการกำกับคาถาในใจก็คือบทว่าสวากขาโตภควตาธัมโมเป็นต้นไป ตามด้วยในรอบที่สามก็คือ บทที่ว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ถ้าสำหรับท่านที่อาจจะ จำไม่ได้หรือว่าท่องไม่คล่องก็อาจจะแค่ กำหนดจิตของเรา ในรอบแรกแค่พุทโธพุทโธพุทโธก็ได้ ในรอบสองก็คือธัมโมธัมโมธัมโมก็ได้ในรอบสามก็คือสังโฆสังโฆสังโฆก็ได้ ทางนี้ที่เราจะต้องมาท่องกำกับก็เพื่อให้จิตใจของเรานั้นไม่วอกแวก เป็นเครื่องมือที่จะดึงจิตใจไว้กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือน้อมนำ บูชาพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทำไมเราต้องมาน้อมนำทำไมเราต้องมาเวียนเทียนทำไมเราต้องมาระลึกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ก็เพราะว่า พระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของพวกเรานั้น ก็เป็นคนเหมือนกับพวกเราแต่ว่าสิ่งที่พระองค์ได้ประกาศ ให้ชาวโลกจนอาจจะเรียกว่า ผู้คนทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะ ชาวไทยไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธทุกวันนี้เราก็มองเห็นความสำคัญของคำสอนในพระพุทธศาสนา ไปมากกว่าที่จะแค่ถูกจำกัดอยู่ในแวดวงของชาวพุทธ ปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับว่า องค์การสหประชาชาติได้กำหนดเอาวันวิสาขบูชาโลก หรือว่าได้กำหนดเอาวันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดของสหประชาชาติ ในสำนักงานสหประชาชาติในประเทศต่างๆนั้น เขาสามารถที่จะ หยุดแล้วเฉลิมฉลอง ด้วยการรำลึกถึงคำสอนของพระองค์ในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นการประกาศเป็นวันสากลโลกไม่ใช่เฉพาะของชาวพุทธอีกต่อไป ทำไมชาวโลกถึงมาสนใจทำไมชาวโลกถึงมา ยึดเอาวันวิสาขบูชาเป็นวันของเขาด้วย แม้ว่าไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาก็ตาม ประเด็นนี้จะต้องกลับมาดูที่วันวิสาขบูชาเอง ว่าวิสาขบูชาของเรานั้นเรามักจะเข้าใจว่าอย่างไร วันวิสาขบูชาจริงๆนั้นก็เราก็เรียกตามชื่อเดือนที่เรียกว่าเดือนวิสาขะ และเดือนวิสาขะก็คือ เป็นวันเพ็ญ15ค่ำวันขึ้น15ค่ำนะครับเป็นเดือนเวสาขะเราก็เลยเรียกว่าวิสาขะซึ่งใน ภาษาของชาวสิงหล หรือว่าในบางประเทศเขาก็เลยพูดกันย่อๆแบบจำได้ง่ายๆก็คือเวสักเดย์ ก็คือวิสาขบูชานั่นเองแต่เขาไม่มีคำว่าบูชาเขาก็เรียกว่าวันวิสาขะ วันวิสาขะนั้นมีความสำคัญนะครับ ต่อพวกเราต่อชาวโลกไม่ใช่เพราะว่าเป็นวันที่แค่สิ่งที่เราได้รับ สอนกันมาได้รับเล่าขานกันมาก็คือเป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะ ถือประสูติ ที่ลุมพินีวันซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ประเทศเนปาล นะครับพอหลังจากนั้นอีก35ปีถัดมา พระองค์ก็ได้มีการ แสวงหาสัจธรรมจนค้นพบสัจธรรมที่เรียกว่าทรงบำเพ็ญตบะจนได้รับ สมัญญานามว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ในสิ่งที่ทรงแสวงหา บังเอิญก็ตกในวันเพ็ญเดือนวิสาขะเช่นเดียวกัน พอหลังจากนั้นเมื่อพระชนได้ 45 ปีที่พระองค์เสด็จไปยังสถานที่ต่างๆสอนประชาชนสอนผู้ที่สนใจได้ไปนั่ง อธิบายสิ่งต่างๆที่ผู้คนมักจะไม่เข้าใจ เป็นเวลา 45 ปีพอพระองค์พระชนได้ 80 ปีพระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็ตรงกับวันวิสาขบูชาก็คือวันเพ็ญเดือน 6 ตามจันทรคติ แต่วันปีนี้เป็นปีพิเศษที่เรามาจัดในเดือน 7 เมื่อเรา เรียบเรียงเหตุการณ์ของในพุทธประวัติมีการประสูติมีการตรัสรู้มีการปรินิพพาน บังเอิญตรงกับวันวิสาขบูชาหรือว่าวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ปัจจุบันนี้คนสมัยนี้เด็กปัจจุบันนี้อาจจะ ฟังแล้วก็ นึกว่าเป็นปรัมปรานึกว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น หลายๆคนในสมัยนี้อาจจะไม่นึกถึงว่า ความสำคัญของวิสาขบูชานั้น ไม่ใช่อยู่ที่แค่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันวิสาขบูชานั่นเอง ความจริงความสำคัญของวันวิสาขะนั้น จะมีมากกว่านั้น สำหรับหลายๆท่านที่อาจจะ ไม่เอา ความเชื่อ หรือว่า ตำนานหรือว่าเรื่องเล่าที่เล่ากันต่อๆกันมาว่าเป็นวันเดียวกันกับที่พระองค์ประสูติวันเดียวกันกับที่พระองค์ตรัสรู้วันเดียวกันกับที่พระองค์ปรินิพพาน อยากจะชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย กลับมาคิดในประเด็นนี้ โดยให้น้อมเข้ามาที่ตัวของท่านเอง ความจริงเราจะเอาเหตุการณ์ตรงนี้ คือเหตุการณ์ในวันวิสาขบูชาประสูติตรัสรู้ปรินิพพานออกมาในเชิงธรรมาธิฐาน ก็คือเอามาเป็นธรรมะ ประจำใจของเราก็ได้ สำหรับท่านที่มีศรัทธาอาจจะโยงเข้าไปในแง่ของบุคลาธิฐานก็คือเอาตัวตนของพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นตัวตั้ง และก็น้อมนำเอาวันสำคัญนี้ เอามาเป็นตัวแรงบันดาลใจให้พวกเรา แต่ว่าถ้าเราเอาธรรมาธิฐานโดยเอาธรรมะเป็นที่ตั้งขึ้นมา เราก็อาจจะมีวิธีการตีความที่ชัดเจนและอาจจะเป็นตีความที่เราสามารถที่จะสื่อสารได้แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันนี้ การสื่อสารในปัจจุบันนี้ เมื่อผู้คนอาจจะไม่ชอบในเรื่องของความเชื่อไม่ชอบในเรื่องของความงมงาย เราก็สามารถที่จะตีความของวันวิสาขบูชา ในความหมายที่ มีความหมายเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าก็ยังได้ หมายถึงคืออย่างไร หมายถึงก็คือว่าการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถานั้น ให้นึกเสียว่า ก็คือการเกิดขึ้นของพวกเราเอง เพราะว่าการประสูติของพระองค์นั้นก็ไม่แตกต่างจากพวกเรา ก็คลอดมาจากท้องแม่เหมือนกับพวกเรา แต่การประสูติของพระองค์นั้นมีนัยสำคัญตรงที่ว่า พระองค์ประสูติขึ้นมาแล้วประสูติออกมาแล้วพระองค์ ไขว่คว้าหาความเข้าใจในตัวตนของพระองค์เอง นั่นก็คือสิ่งที่น่าจะสำคัญที่สุด พวกเราเอง เคยนึกเคยคิดถึงตัวเองบ้างไหม ว่าตัวเราเกิดมาแล้วเราเป็นใครเราเป็นอะไรเรากำลังทำอะไรอยู่และนั่นก็คือสิ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตั้งปุจฉาได้ตั้งคำถามกับพระองค์เองว่าท่านเกิดมาแล้วเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ซึ่งคำถามง่ายๆเมื่อเข้าไปหาคำตอบพระองค์ก็ไม่สามารถจะหาคำตอบง่ายๆได้ ดังนั้นสิ่งที่พระองค์เกิดมาประสูติออกมาก็คือประกาศในคัมภีร์ที่ชัดเจนว่าพระองค์มีอาสภิวาจาว่า อักโกหมัสมิโลกัสสะเชโทหมัสมิโลกัสสะเสโทหมัสมิโลกัสสะ ซึ่งก็คือแปลกันง่ายๆว่าอักโกก็คือ นี่ ตถาคตข้าพเจ้าเป็นผู้เลิศ เชโถก็คือเป็นพี่ใหญ่เป็นผู้ที่เก่าแก่เสโถก็คือประเสริฐ ซึ่งดูเหมือนว่าพระองค์ กำลังสื่อบางสิ่งบางอย่าง ในวันนั้นพระองค์ได้เปล่งอาสภิวาจาเอง หรือเปล่าก็เอาไว้เป็นประเด็นที่เอาไว้สำหรับคิดแต่ว่านัยยะสำคัญที่บุรพาจารย์ได้ใส่ไว้ก็คือว่า ในวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถานั้นเท่ากับว่าพระองค์ได้ประกาศ ความสามารถของมนุษยชาติ เหนือความเชื่องมงายเหนืออำนาจของสิ่งที่เรียกว่าเทวอำนาจ อำนาจนอกเหนือจากมนุษย์ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราจะเห็นว่า ผู้คนในอินเดียหรือว่าในโลกนี้มักจะมีความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเทวบันดาล เราไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยทำได้อย่างมากที่สุดก็คือไปสรรเสริญเทพเจ้าไปเอาใจเทพเจ้าไป สามารถที่จะไปเซ่นสรวงอะไรก็แล้วแต่ที่เทพเจ้าต้องการเพื่ออะไรครับเพื่อตอบสนองสิ่งที่เราต้องการ เท่ากับว่าถ้าเราอยากได้อะไรก็ต้องไปเซ่นสรวง ก็คือพูดง่ายๆก็คือความคิดในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันก็จะแทรกอยู่ในความเชื่อแบบนั้น ปรากฏว่ามนุษย์นั้นเกิดมาไม่มีอำนาจอะไรใดๆอยู่ในมือเลย เท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่เทวอำนาจ แล้วแต่เทวบันดาลและนี่ก็คือจุดใหญ่ที่พระองค์เห็นว่ามันน่าจะผิดพลาดในแง่ของการความเข้าใจของมนุษยชาติ พระองค์จึงได้ประกาศว่าพระองค์เป็นเลิศก็คือมนุษย์เป็นเลิศที่สุด มนุษย์เป็นผู้ที่ใหญ่กว่าเทพเจ้ามนุษย์เป็นคนที่เรียกว่าประเสริฐกว่าเทพเจ้า อันนี้คือการประกาศอิสรภาพชัดๆเลย เมื่อก่อน 2,600 กว่าปีนั้นเราจะเห็นว่า ผู้คนมักจะตกอยู่ใน อำนาจ ของสิ่งที่มองไม่เห็น และเชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้นมีผลดีผลร้ายต่อตัวมนุษยชาติตัวมนุษย์เอง เป็นพระองค์แรกในโลกนี้ที่ประกาศอิสรภาพจากอำนาจมืด เป็นผู้ที่เรียกว่าประกาศไม่ให้อยู่ต้องไม่ต้องไปง้อเทพเจ้าองค์ใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันวิสาขบูชาสำหรับพวกเรานั้นขอให้รำลึกถึงว่า ให้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และเรามีอิสรภาพที่เราสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราเองไม่ต้องรอให้เทพเจ้าองค์ใดมากำหนดชะตาชีวิต อันนี้คือบทเรียนของวันวิสาขบูชาที่สำคัญที่พวกเราควรรำลึกถึง เพราะว่าพวกเราในปัจจุบันนี้แม้ผ่านมาในศตวรรษที่ 21 นี้เราก็ตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่เรียกว่าไม่รู้เหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ไปไปมามาแม้ว่าพวกเราเป็นผู้ที่เรียนเข้าเรียนในวิทยาลัยเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยจนจบการศึกษา แต่ว่าไปไปมามาในที่สุดก็เราหาตัวเราเองไม่เจอ ไปไปมามาเราก็เชื่อว่ามีอำนาจเหนือ ลี้ลับอะไรสักอย่างหนึ่งมากำหนดชะตาชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเสียอิสรภาพและวันวิสาขบูชานี่คือวันแรกในสากลโลกที่ประกาศศักดาของมวลมนุษยชาติว่ามนุษย์เรานั้นไม่ ด้อยกว่าใครมนุษย์เรานั้นอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น อันนี้คือการประกาศการประสูติของพระพุทธเจ้าของเจ้าชายสิทธัตถะเพราะฉะนั้นแม้แต่พระนามว่าสิทธัตถะเองก็มีนัยยะที่ชัดเจนก็คือทำอะไรเราสามารถจะสร้างความสำเร็จด้วยตัวของเราเองไม่ใช่ไปยืมมือของใครไม่ใช่ไปอ้อนวอนใคร นั่นก็คือเหตุการณ์อันหนึ่งที่เราเรียกว่าการประสูติของพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นในวันวิสาขะหรือว่าวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เหตุการณ์ที่สองที่ เกี่ยวโยงกับวันวิสาขบูชาก็คือการตรัสรู้ของพระองค์ การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เช่นเดียวกันคำว่าสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นคำที่มีความชัดเจนอยู่ในตัวที่กล่าวหรือประกาศว่าเป็นการตรัสรู้ด้วยพระองค์เองไม่ใช่เป็นการชี้นำของใครคนใดคนหนึ่ง ก็คือ เป็นเรื่องที่อาจจะเรียกว่าความเข้าใจที่เราเกิดมาจากข้างในของตัวเราเอง การตรัสรู้หรือว่ารู้ต่างๆนั้น โดยปกติเราก็จะเรียนรู้ก็คือรู้จากคนอื่น และบางอย่างเราก็ไปรู้จากตัวเราเองที่ไปค้นคว้า แต่ว่าการตรัสรู้จริงๆนั้นมันมากกว่านั้นก็คือเป็นการเข้าใจสิ่งต่างๆอย่างแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเองก็คือผ่านประสบการณ์ของเราเอง เวลาเราคิดอะไรขอให้น้อมเข้ามาที่จิตใจของเราและก็ดูสิว่าสภาพจิตของเราถ้าถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งถ้าถูกกระตุ้นด้วยความรู้ใดความรู้หนึ่งเราจะเป็นอย่างไรและเราจะต้องเป็นเหยื่อของอารมณ์เหล่านั้นเหยื่อของความรู้เหล่านั้นเหยื่อของความรู้ชุดนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เข้าใจเราก็จะเข้าใจถึงแม้กระทั่งเหตุและผล เหตุที่นำไปสู่ผลผลที่ย้อนกลับมาสู่เหตุ เมื่อเรามองเห็นเช่นนี้ พระพุทธศาสนาเรียกว่าวิปัสสนา วิแปลว่าแจ้งชัดปัสสนาแปลว่าเห็น ดังนั้นวันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือวันที่เราเข้าใจตัวตนของเราอย่างถ่องแท้ ทำให้เรารู้ว่าอะไรเป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์อะไรเป็นเหตุให้เกิดสุข สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเข้านอนนั้น มีอาการอะไรบ้างและอาการเหล่านั้นมีเหตุที่จะนำไปสู่ ความรู้สึกของเราแต่ละคนอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจตัวตนที่แท้จริงหรือว่าเข้าใจ บทบาทของกิเลสที่มาเล่นงานเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อนั้นเราก็ สามารถที่จะมีศักยภาพในการที่จะพ้นจาก เงื้อมมือของกิเลสได้และนั่นคือการตรัสรู้ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายก็น้อมเข้ามาที่ตัวเราเองในวันวิสาขบูชาดูสิครับว่า แต่ละวันพวกเราเนี่ยโดนอะไรมาคุกคามจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา มีอะไรที่เหนือ การตัดสินใจของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าดูให้ดีๆเราก็จะมองเห็นตัวที่ชัดเจนก็คือความโลภความอยากได้เป็นนู่นเป็นนี้อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่ออยากได้นะครับสิ่งที่เราไม่อยากได้ขึ้นมาทำให้เราเนี่ยมีความโกรธเคืองสิ่งต่างๆและความไม่รู้ต่างๆก็สิ่งเรียกว่ากิเลสกิเลสนั้นมีอำนาจเป็นนายของเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราสามารถที่จะมองเห็นนายที่ชัดเจนและสามารถที่จะปฏิเสธนายได้นั่นก็คืออิสรภาพที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจตัวตนที่แท้จริงก็คือเข้าใจกิเลสของเรานั่นคือการตรัสรู้ เพราะฉะนั้นวันวิสาขบูชาก็อยากจะชวนท่านสาธุชนทั้งหลายไม่ใช่แค่ เวียนเทียนแต่ว่ากลับมาดูสิว่าตกลงในวันนี้เราเข้าใจตัวตนเราอย่างไร ให้เรามีอาการของการตรัสรู้ไม่มากก็น้อยในวันสำคัญเช่นนี้ อีกเหตุการณ์หนึ่งในวันวิสาขบูชาที่สำคัญก็คือวันที่เรียกว่าเสด็จดับขันธปรินิพพาน หรือพูดภาษาง่ายๆก็คือพระพุทธเจ้าก็ตาย ไอ้ความตายของพระพุทธเจ้าหรือการดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั้นก็บ่งบอกให้เราว่าทราบว่าความจริงพวกเราเองก็ทุกคนสักวันหนึ่งอุปาทวยธรรมิโนก็ เรียกว่าวยธรรมาสังขาราก็คือสังขารทั้งหลายที่เราปรุงแต่งนั้นก็ในที่สุดก็ต้องสลาย การที่เราเข้าใจว่าวันหนึ่งเราต้องตาย ก็ต้องทำให้ต้องกระตุ้นว่าตกลงวันที่เรามีชีวิตอยู่เนี้ยเราทำอะไรล่ะครับ รอวันตายวันเดียว หรือว่าเราพยายามจะใช้เวลาที่เรามีชีวิตอยู่ พยายามที่จะหายใจที่เรากำลังหายใจทุกลมหายใจนั้นเป็นหายใจที่มีประโยชน์เป็นหายใจที่มีประโยชน์ต่อตัวเราเองและคนอื่นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราวันวิสาขบูชาเรามองเห็นอย่างนี้นะครับเราก็เห็นว่า ความจริงการ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระองค์นั้นก็คือเหตุการณ์อันเดียวกันก็ได้ เมื่อพระองค์ ตรัสรู้เป็นประสูติออกมาเป็นพระพุทธเจ้าก็คือการรู้ นะครับออกมาเป็นพุทธเจ้าก็คือการประสูติในวันวิสาขบูชา เมื่อทรงแจ่มแจ้งในสัจธรรมคือการตรัสรู้ และเมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ก็สามารถที่จะกำหนดหรือว่าสามารถที่จะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนอยู่ในหลักสามัญลักษณะก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็วางลงได้และนั่นก็คือปรินิพพาน เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาจะแบบ ทุกวันที่ประสูติเป็นพศ ก่อน80ตรัสรู้พศก่อน45และพศ0เป็นวันวิสาขบูชาต่างปีก็ไม่ว่า แต่ถ้าเราจะพยายามที่จะมองให้เห็นตามพุทธธรรมก็คือน้อมเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจน้อมเข้ามาเป็นบทศึกษาให้พวกเราเองนั้นปฏิบัติธรรมะปฏิบัติตัวเองโดยให้นึกถึงวันเกิดของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเรานั้นสามารถที่จะเริ่มต้นได้ทุกเมื่อ เริ่มต้นเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเข้าใจ อารมณ์และเข้าใจจิตใจของเราเอง เมื่อเราเข้าใจจิตใจ อารมณ์ของเราได้เราก็วางทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างสงบนั่นก็คือปรินิพพานเพราะฉะนั้นขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายที่เวียนเทียนอยู่ณ เวลานี้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ โดยนึกถึงวันวิสาขบูชา ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแต่ว่าไม่ใช่แค่ในเชิงของการอ้อนวอนไม่ใช่ในแง่ของการบูชาอย่างที่พวกเราเข้าใจแต่ว่าน้อมเข้ามาเป็นส่วนธรรมปฏิบัติของทุกท่าน เมื่อเราทำได้อย่างนี้เราก็ได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่แท้จริง การที่เราได้เสียเวลา มาเวียนเทียนในวัดก็จะเป็นโอกาสที่จะเป็นพัฒนาตัวตนของเราเองได้ดีขึ้น และขอให้ถือเอาวันวิสาขบูชาเป็นวันพัฒนาตนเป็นวันเกิดเป็นวันตรัสรู้และเป็นการวางเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างของเรา แค่ไม่ใช่บูชาด้วยธูปเทียนแต่ว่าให้บูชาด้วยธรรมปฏิบัติ ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน เทอญ
กระจ่างเย็น ค่ำคืน